หากใครสนใจคู่บอลที่เข้าสูตรดีๆแบบนี้ อย่าลืมแอดไลน์มาที่ @lnw888 เป็นคู่บอลที่เข้าสูตรเฉพาะครึ่งแรกเท่านั้นนะจ๊ะ วันนี้ก็นำคู่บอลเข้าสูตรของ VIP เทพวิเคราะห์ของวันที่ 28 มกรามีทั้งหมดด้วยกัน 5 คู่นะครับ เราก็มาดูคู่แรกกันนะครับ ระหว่างมอสโกดวลแข่งกับเรอัลมูเซีย คู่นี้เปิดมาด้วยนาทีที่ 8 มอสโกก็จัดไป 1 ลูก ลูกที่ 2 ก็ตามมาในนาทีที่ 33 ต่อมาเป็นคู่ของคาราบักเจอกับเซเบีย เปิดประเดิมลูกแรกจากคาราบักในนาทีที่ 17 ต่อมาในนาทีที่ 2 คาราบักก็ทำไปอีก 1 ประตู หากใครสนใจคู่บอลเข้าสู่ดีๆแบบนี้ แอดไลน์มาที่ @lnw888 คู่ต่อมาที่เทพวิเคราะห์ให้มาเป็นคู่ของนาโปลีกับสเปเซีย คู่นี้ครึ่งแรกก็จัดไป 4 ลูกจากนาโปลี ลูกแรกในนาทีที่ 4 ลูกที่ 2 ตามมาในนาทีที่ 20 อีก 9 นาทีต่อมานาโปลีก็ยิงเข้าไปอีก 1 ลูกในนาทีที่ 29 และลูกที่ 4 นาทีที่ 39 หากใครสนใจคู่บอล VIP เข้าสู่ดีๆแบบนี้ แอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ @lnw888 คู่สุดท้ายระหว่างเบนฟิก้าท้าแข่งกับเบเลเนนจากการทำเกมบุกของเบนฟิก้าก็ได้มีจังหวะซัดเข้าไปสวยๆในนาทีที่ 31 และลูกที่ 2 ก็ในนาทีที่ 35 หากใครสนใจคู่บอลเข้าสู่ดีๆแบบนี้ อย่าลืมแอดไลน์มาที่ @lnw888 นะครับ เพราะความเสี่ยงลดลงได้ด้วยเทพวิเคราะห์ ช่วงนี้เทพวิเคราะห์ของเราก็มีโปรโมชั่นดีๆ จากราคา 899 บาท หากแอดไลน์เข้ามาตอนนี้ก็เหลือเพียง 499 บาท อย่าลืมแอดกันเข้ามาเยอะๆที่ LINE @lnw888 ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย